ในรายการสัปดาห์นี้ผมก็มีสรุปไฮไลท์จากงาน PlayStation Showcase ประจำเดือนกันยายนมาฝากนะครับ ที่ขนเกมใหญ่ๆเนี่ยมาโชว์มากเกินคาดเลย ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่อย่าง The Wolverine กับ Marvel Spider-Man ภาค สอง ไปจนถึงเกมที่ทุกคนตั้งตารออย่าง God of War Ragnarok เลย รวมไปถึงอัปเดตย่อยๆของข่าวเกมอื่นช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วย ส่วนจะมีเรื่องอะไรบ้างเนี่ยต้องรอติดตามครับ สวัสดีครับผม Lockon Starfish ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสัปดาห์นี้ในวงการเกม ประจำสัปดาห์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ผมก็ขอพูดถึงข่าวทั่วไปที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ก่อนแล้วกันนะครับ คือเมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยเราก็เพิ่งได้ข้อสรุปของมหากาพย์ดราม่าที่ดำเนินมาอย่างยาวนานนับปี กับคดี Epic ฟ้อง Apple ข้อหาทำการตลาดแบบผูกขาด ผมก็หวังว่าจะไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้อีกแล้วนะครับ เพราะว่าสรุปให้ฟังเนี่ยหลายรอบมากๆ เวอร์ชันสั้นๆคือช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ เนี่ยค่าย Epic เนี่ยก็พยายามเปิดช่องทางขาย V-Bucks หรือสกุลเงินในเกม Fortnite โดยไม่ต้องผ่านหน้าร้านค้าอย่าง App Store และ Play Store ซึ่งก็เป็นการขัดต่อสัญญาโดยตรงที่ตกลงไว้กับ Apple และ Google ส่งผลให้เกม Fortnite เนี่ยโดนเอาออกจากหน้าร้านค้าทั้งสองหน้าร้าน คือ Epic เนี่ยก็ไม่ยอมจบง่ายๆนะครับ ฟ้องทั้งสองค่ายกลับข้อหาทำการตลาดแบบผูกขาด ซึ่งเรื่องนี้ก็ดำเนินมาเรื่อยๆนะครับในหลายชั้นศาลจนได้ข้อสรุปเมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมา ผลที่ออกมาเนี่ยก็อาจจะผิดหวังหลายๆคนนะครับ คือถึงผมจะไม่ได้เชียร์ใครเนี่ย แต่ผมก็มองว่าการกระทำของ Epic เนี่ยมันเป็นการฝ่าฝืนสัญญาที่ตกลงไว้เอง แต่ดูจากผลตัดสินในครั้งนี้นะครับ ผู้พิพากษาโรเจอร์ คือเขาก็เห็นด้วยกับค่าย Apple เนี่ยแทบทุกข้อนะครับ แต่เหมือนผลประโยชน์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเอนไปทาง Epic มากกว่า คือเขากล่าวเหตุผลว่า Apple เนี่ยเหมือนจะฝ่าฝืนกฎหมายของแคลิฟอร์เนียข้อหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องความไม่เท่าเทียมทางการตลาด คือถึง Apple จะชนะในเรื่องที่ไม่ใช่การตลาดแบบผูกขาด แต่ศาลก็ตัดสินว่ามันไม่ยุติธรรมนะครับที่จะกีดกันไม่ให้แอปเนี่ยโฆษณาวิธีการจ่ายเงินวิธีอื่นเลย ซึ่งก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนภายใน เก้าสิบ วัน โดย ซี อี โอ ของค่าย Epic ทิมสวีนี่เนี่ยก็ออกมาทวีตแนวๆเหมือนกับตัวเองเป็นพระเอกนะครับว่า การตัดสินในวันนี้ยังไม่นับเป็นชัยชนะของผู้ใช้งานและผู้พัฒนาแอปพลิเคชัน Epic จะสู้ต่อไปเพื่อความเท่าเทียมในเรื่องการจ่ายเงินภายในแอป และการจ่ายเงินบน App Store สำหรับผู้ใช้งานทั่วโลก คือผมก็ยอมรับนะครับว่าสิ่งที่ Epic ทำเนี่ยแม่งมีผลดีต่อผู้ใช้งานอย่างพวกเรา แต่หลายๆคนก็ยังไม่ค่อยโอเคนะครับกับการโยนบทตัวร้ายให้ Apple แล้วมาสวมบทตัวเองเป็นพระเอกเพื่อคุณธรรมเนี่ย ทั้งๆที่เรื่องจริงเนี่ยผมว่าแม่งก็แค่ไม่อยากจ่ายภาษีหน้าร้านค้าเฉยๆ คือถึงผมจะอยากให้เรื่องนี้มันจบขนาดไหนนะครับ แต่ว่าทาง Apple เนี่ยก็คงไม่ยอมอยู่เฉยแน่ๆ ก็ต้องรออัปเดตกันต่อไปครับ ข่าวต่อไปก็เป็นอัปเดตสั้นๆนะครับที่เพิ่งเข้ามาเลย เพราะว่า Battlefield สองพันสี่สิบสอง เนี่ยเพิ่งประกาศเลื่อนวันวางจำหน่ายออกไป ผมเชื่อว่าผู้ชมใหม่หลายคนเนี่ยน่าจะเริ่มติดตามผมจากวิดีโอเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ คือล่าสุดเนี่ยทาง DICE ก็ออกมาประกาศบน Twitter ว่าจะเลื่อนวันวางจำหน่ายออกไปเป็นเวลาหนึ่งเดือนจากกำหนดการเดิมวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เป็นวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนแทน โดยให้เหตุผลไว้ว่าพัฒนาเกมได้ช้ากว่ากำหนดการ เนื่องมาจากต้องทำงานจากที่บ้าน คือผมก็พอเข้าใจเหตุผลแล้วครับ แต่ก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับ มันเคยมีการให้สัมภาษณ์ ซึ่งก็บอกเหมือนกับว่าการพัฒนาเนี่ยทำได้เร็วกว่ากำหนดการที่คาดไว้นี่ ความจริงเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ โดยส่วนตัวนะครับผมก็ไม่มีปัญหาที่เกมนี้จะเลื่อนวันวางจำหน่ายออกไปประมาณหนึ่งเดือน เหตุผลหนึ่งก็คือเกมนี้นะครับมันมีคอนเทนต์ที่หลากหลาย แล้วก็มีปริมาณมากกว่าภาคที่ผ่านมาพอสมควรเลย แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมก็อยากให้เกมนี้มีปัญหาน้อยที่สุดในวันเปิดตัว คือถ้าเปิดตัวแล้วเล่นแทบไม่ได้เลยแบบเกมภาคสามกับสี่เนี่ยผมว่ารอบนี้เสียลูกค้าเยอะแน่นอน ผมเลยพยายามพูดหลายครั้งนะครับว่าอย่าเพิ่งรีบ pre-order เกมจาก อี เอ คือพูดกันจากประสบการณ์เลย ถ้าเกมนี้ยังไม่เรียบร้อยจริงๆเนี่ยเลื่อนออกไปแค่เดือนเดียวเนี่ยผมว่าแทบไม่ต่างกันนะครับ ยังเก่งก็ได้แค่แก้บั๊กนิดหน่อยหรือไม่ก็ปรับแต่ง ยู ไอ แค่นั้นแหละ จะว่าไปถึงจะยังไม่มีประกาศออกมาเนี่ย แต่ผมว่าเราไม่น่าจะได้เล่นเบต้าภายในเดือนนี้แล้วครับ ไปกันที่ข่าวต่อไป อัปเดตเรื่องนี้ก็ถือว่าน่าจับตามองเหมือนกันนะครับ คือมีภาพหลุดจากเซิร์ฟเวอร์ของ NVIDIA เผยรายชื่อเกมดังๆของ PlayStation อย่าง God of War และ Demon's Souls ที่อาจจะลง พี ซี ในอนาคต ก็ขอย้ำนะครับว่ายังเป็นแค่ข่าวลือเท่านั้น คือมันมี Developer คนหนึ่งชื่อว่า Igor July ไปเจอข้อมูล list เกมเหล่านี้บนเซิร์ฟเวอร์ของ NVIDIA GeForce Now ซึ่งก็มีเกมดังๆของ PlayStation อย่าง God of War, Demon's Souls Remake, Ghost of Tsushima, Gran Turismo, Returnal, Horizon Forbidden West และ Ratchet and Clank ที่คาดว่าจะลง พี ซี ในอนาคต ส่วนอันนี้เป็น screenshot ที่หลุดออกมาครับ สาเหตุที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยเชื่อกันว่าข่าวลือนี้เป็นเรื่องจริงก็เพราะว่า NVIDIA เนี่ยก็ได้ยืนยันกับเว็บไซต์ The Verge นะครับว่า list เกมเหล่านี้เป็นของจริง แต่บอกว่าใช้เพื่อทดสอบระบบกับการติดตามรายชื่อภายในบริษัทเฉยๆ อีกเรื่องหนึ่งที่สนับสนุนข่าวลือนี้ก็คือ Sony เนี่ยก็เพิ่งประกาศทำ Uncharted Legacy of Thieves Collection ที่เป็นการมัดรวมภาค สี่ กับภาค Lost Legacy เพื่อเตรียมวางจำหน่ายบน พี ซี และ พี เอส ไฟว์ ไป บวกกับข่าวลือที่เพิ่งออกมานะครับ ว่าจะทำการ port ภาค Nathan Drake Collection เพื่อลง พี ซี อีก แต่คือถ้ามองในแง่การตลาดเนี่ยดูจากรายได้ที่พุ่งสูงกว่า สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากปล่อยเกม Horizon Zero Dawn เวอร์ชัน พี ซี ไปเนี่ย Sony ก็คงมีแต่เดินหน้าแล้วครับ เกี่ยวกับโปรเจกต์ทำเกมลง พี ซี เนี่ย ไปต่อกันที่อัปเดตสุดท้ายก่อนจะสรุปงาน PlayStation Showcase คือจำเรื่องที่จีนเนี่ยเพิ่งออกนโยบายควบคุมการเล่นเกมของเยาวชนได้ไหมครับ คือตอนนี้หุ้นของบริษัทเกมขนาดใหญ่ในจีนอย่าง Tencent กับ NetEase เนี่ยมีมูลค่าดิ่งลงกว่า หกสิบ ล้านดอลลาร์ หรือราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทเลย คือช่วงนี้นักลงทุนก็เหวอครับไม่กล้าลงทุน เพราะว่าจีนเนี่ยออกกฎหมายใหม่ควบคุมเกมแบบรัวๆมากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการบังคับใช้กับเยาวชน รวมไปถึงการนำเข้าเกมใหม่ๆที่ช้าลง เนื่องจากต้องผ่านการตรวจสอบจากรัฐบาลจีนก่อน คือผมก็อยากจะพูดถึงเรื่องนี้ซะหน่อยนะครับ เพราะว่ามันน่าจะมีผลกระทบไปทั่วทั้งวงการเกมบ้างแหละ เอาละครับก็ไปต่อกันกับการสรุปไฮไลท์และเกมที่น่าสนใจจากงาน PlayStation Showcase ประจำเดือนกันยายน งานนี้ผมก็ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ แต่เรียกได้ว่าขนเกมใหญ่ๆมาโชว์เยอะเกินคาดมากๆเลย แล้วผมก็จะขอข้ามเกมที่ผมไม่สนใจหรือว่าเคยโชว์ไปแล้วนะครับ เริ่มกันจากเกมคลาสสิกที่ได้รับการรีเมคอย่างเกม Star Wars Knights of the Old Republic ที่ผมจะขอเรียกย่อๆว่า KOTOR พอนะครับ เกมนี้ก็วางจำหน่ายครั้งแรกในปี สองพันสี่ สำหรับเครื่อง Xbox เป็นเกมแนว อาร์ พี จี สไตล์คลาสสิกอย่างแท้จริง ที่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ยังมีแฟนๆที่ชอบเล่นอยู่ แล้วก็เป็นหนึ่งในเกม Star Wars ที่แฟนๆเนี่ยตั้งให้ว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดในซีรีส์ ก่อนจะได้รับการ port ลงเครื่องอื่นๆด้วยในเวลาต่อมา KOTOR นี่ก็จะเป็นเนื้อเรื่อง สี่พัน ปีนะครับก่อนจะมี Galactic Empire ที่ผู้เล่นสามารถสร้างตัวละครและเลือกสายการต่อสู้ได้อย่างอิสระ โดย Star Wars Knights of the Old Republic Remake จะเปิดตัวเป็น พี เอส ไฟว์ Console Exclusive แล้วค่อยตามมาลง พี ซี ด้วยทีหลังครับ เกมต่อไปก็ได้รับการจับตามองมากเกินคาดนะครับ กับ Project Eve เกมแนวแอคชั่นที่หลายๆคนบอกว่าอย่างกับเกม Nier Automata ผสมกับ Bayonetta เลย ส่วนตัวผมคิดว่า Nier เต็มๆเลยครับเกมนี้ ตั้งแต่การออกแบบฉาก ตัวละครยันมุมกล้องที่เน้นบางส่วนเป็นพิเศษแบบพิเศษมากๆอ่ะ เกมนี้ก็จะพัฒนาโดยค่าย Shift Up นะครับ เป็นสตูดิโอจากฝั่งเกาหลี ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น Eve ที่ต้องออกเดินทางในโลกที่มนุษย์เนี่ยต้องหนีไปอยู่บนโคโลนี เพราะการลุกรานจากสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาดที่เรียกว่า Native ส่วนในด้าน gameplay เนี่ยผมคิดว่าได้แรงบันดาลใจมาจากเกมของค่าย Platinum เนี่ยเต็มๆเลยครับ คือผู้เล่นก็ต้องสะสม Beta Gauge เพื่อใช้ในการ parry และหลบการโจมตีของศัตรูให้ถูกจังหวะ คือพอดูไปสักพักเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเกมนี้มันก็คุ้นๆนะครับ ก็เลยเพิ่งนึกออกเหมือนกันว่าเคยเห็นตัวอย่างเกมนี้เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ โดยเกม Project Eve คาดว่าจะวางจำหน่ายบนเครื่อง พี เอส ไฟว์ กับ พี ซี ครับ คือตอนแรกเนี่ยว่าจะลงเครื่อง พี เอส โฟร์ กับ Xbox One ด้วย แต่รายละเอียดเนี่ยก็ถูกถอดออกจากเว็บไซต์ไปละ เกมต่อไปก็มาจากค่าย Square Enix นะครับ กับ Forspoken ที่ปล่อยตัวอย่าง gameplay เต็มๆสักที ก่อนหน้านี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมีแค่ Tech Demo ที่ใช้ชื่อว่า Project Anthea ซึ่งเกมนี้นะครับก็น่าสนใจด้วยระบบการเคลื่อนไหวที่คล่องแคล่วนี่แหละ เกมจะให้ผู้เล่นรับบทเป็นเฟรย์สาวนิวยอร์กวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่กำลังประสบปัญหาในชีวิต แต่อยู่ๆก็ถูกส่งมาโลกแฟนตาซีที่ชื่อว่าเอเตีย สรุปคือเป็นเกมแนวอิเซไคครับ แต่ก็โชคดีที่เฟรย์เนี่ยได้รับพลังพิเศษนะครับ กับคู่หูใหม่เป็นกำไลแขนที่จะคอยช่วยแนะนำเรื่องต่างๆ แต่จุดเด่นหลักของเกมเนี้ยก็คือ gameplay และโลกของเอเตียนี่แหละครับ ที่เฟรย์เนี่ยสามารถกระโดดและบินไปมาได้อย่างลื่นไหล แถมมีฉากที่กว้างมากๆด้วย อันนี้ก็น่าจะใช้ประโยชน์จาก เอส เอส ดี ของ พี เอส ไฟว์ นอกจากนี้ก็จะมีระบบ combat นะครับที่สามารถเสกเวทไปจนถึงสามารถใช้วางกับดักได้ด้วย ก็เรียกได้ว่าอลังการมากๆครับ โดยเกม Forspoken คาดว่าจะวางจำหน่ายช่วงปีหน้าสำหรับเครื่อง พี เอส ไฟว์ และ พี ซี ครับ เกมต่อไปจริงๆก็มีประกาศเข้ามาก่อนเริ่มงานนิดหน่อย กับเกม Alan Wake Remaster คือถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้ง ที่เกมนี้จะลงเครื่อง PlayStation Alan Wake ก็จะเป็นเกมแนว Action Adventure ผสมสยองขวัญนิดหน่อย เล่าเรื่องจากมุมมองของตัวเอก Alan Wake นักเขียนนิยายหนุ่มที่ต้องต่อสู้กับศัตรูเหนือธรรมชาติ และค้นหาความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเมือง Bright Falls อาวุธคู่ใจของตัวเอกในเกมนี้นะครับ ก็คือไฟฉายกับถ่าน Energizer ที่แม่งหมดเร็วเหลือเกิน อาจจะว่าไปเวอร์ชัน Remaster เนี่ยจะไม่ได้รับการสปอนเซอร์จากถ่านไฟฉาย Energizer แล้วนะครับ Alan Wake ก็เป็นเกมของค่าย Remedy ที่เรียกได้ว่าติดอยู่ใน loop การพัฒนาเนี่ยนานมาก แต่พอเกมออกมาเนี่ยกลับสนุกเกินคาดนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หายากมากเลยสำหรับยุคนั้น สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ย ผมก็แนะนำให้ลองดูนะครับ โดยเกม Alan Wake Remaster จะวางจำหน่ายวันที่ ห้า ตุลาคมสำหรับเครื่อง พี เอส โฟร์ พี เอส ไฟว์ Xbox One Xbox Series X กับ S และ พี ซี บน Epic Store ครับ ไปต่อกันกับ Ghostwire Tokyo ที่โชว์เนื้อเรื่องกับตัวละครผู้เล่นมากขึ้น คือพอดูแบบเต็มๆแล้วเนี่ยเกมนี้น่าจะเน้นแอคชั่นล้วนๆเลยนะครับ แต่น่าจะมีบางซีนที่เน้นน่ากลัวปนๆมาแน่นอนเลย ผีส่วนใหญ่ที่โผล่มาในเกมนี้ก็จะอิงจากนิทานญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย ส่วนด้าน gameplay เนี่ยก็จะมาในมุมมองบุคคลที่หนึ่งที่ผู้เล่นสามารถใช้เวทในการโจมตีได้ทั้งระยะใกล้และไกล ที่ผมสนใจอย่างหนึ่งก็คือตัวละครผู้เล่นเนี่ยอาจจะสามารถสำรวจเมืองโตเกียวได้มากกว่าที่โชว์ไว้ด้วย ดูจากการที่สามารถดึงตัวขึ้นไปบนยอดตึกได้ด้วย โดย Ghostwire Tokyo คาดว่าจะวางจำหน่ายปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับเครื่อง พี เอส ไฟว์ กับ พี ซี ครับ ไปต่อกันกับอีกประกาศเกมใหญ่กับ Uncharted Legacy of the Thief Collection อันนี้ก็จะเป็นการมัดรวมเกมเวอร์ชัน Remaster ของเกม Uncharted ภาค สี่ กับภาค Lost Legacy ไว้ในเกมเดียว ซึ่งก็คาดว่าจะวางจำหน่ายช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับเครื่อง พี เอส ไฟว์ กับ พี ซี ครับ ย้ายไปที่ฝั่ง Marvel กันบ้าง ผมก็ขอรวบ สอง เกมเลยละกัน เริ่มจากการเปิดตัวอย่างคาดไม่ถึงของ Marvel's Wolverine ถึงจะมีแค่ teaser สั้นๆมาโชว์นะครับ แต่ถ้าค่าย Insomniac Games เป็นคนทำเนี่ย ผมก็หายห่วงไประดับหนึ่ง คือเราก็ไม่ได้มีเกม Wolverine ดีๆ มานานมากแล้ว ถ้าผมยังจำไม่ผิดนะครับ เกม Wolverine Origin ที่ออกมาพร้อมกับหนังเนี่ย ถือว่าสนุกไม่เลวเลย แถมเรียกได้ว่าดีเกินคาดด้วยถ้ามองว่ามันเป็นเกมจากหนัง สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ค่าย Insomniac ทำก็คือ ขอเกมนี้เป็นเรท M หรือไม่ก็โหดกว่านี้ไปเลยเหอะ แบบว่าเกม Wolverine เนี่ยมันต้องมีตัดแขนตัดขาเลือดสาดหน่อยอะ คือถ้าจะทำเกม Wolverine สำหรับเด็กเนี่ย ผมกลับไปเล่น Spider-Man ต่อดีกว่า เอาจะว่าไปพูดถึง Spider-Man ในงานนี้ก็มีการประกาศภาคต่อของเกมเมื่อปี สองพันสิบแปด ด้วยนะครับ ที่ใช้ชื่อเรียบง่ายเลยว่า Marvel Spider-Man ทู โดยมีตัวละครหลักอย่างปีเตอร์และไมล์ที่เจ๋งอีกอย่างคือเหมือนตัวร้ายหลักในภาคนี้คือ Venom นะครับ โดย Marvel Spider-Man ทู คาดว่าจะวางจำหน่ายภายในปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับเครื่อง พี เอส ไฟว์ ครับ คือที่เขาทำนานเนี่ยเขาอธิบายว่าเนื้อเรื่องเกมภาคนี้จะมีความยาวมากขึ้น และต้องใช้เวลาเยอะขึ้นนะครับ เกมต่อไปนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ผมชอบที่สุดในงานนี้เลยนะครับ กับเกม Gran Turismo เซเว่น คือถ้า God of War เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ hype ที่สุด ผมว่า จี ที เนี่ยมันเป็นเหมือนศิลปะครับ คือตั้งแต่เรื่องฉากดนตรีประกอบไปจนถึงการตัดต่อที่เข้ากันอย่างลงตัวเนี่ย คือผมก็เป็นคนที่โตมากับซีรีส์นี้ตั้งแต่สมัยเพย์หนึ่ง ตัวอย่างนี้ก็ทำให้นึกถึงภาคเก่าๆมากๆเลย เนื่องจากตัวเลือกรถแต่ละคันที่เขาเอามาโชว์เนี่ย มันมีตั้งแต่รถระดับตำนานจากเกมภาคแรกๆ ยันรถที่จะเปิดขายในปีหน้าอย่าง Toyota จี อาร์ เอส ซิก เลย เรื่องกราฟิกนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายมากนะครับ คือมันเหมือนจริงระดับ Photo Realistic เลย จี ที เจ็ด นี้ก็น่าจะเป็นเกมแนวแข่งรถที่ภาพสมจริงที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาละ คือยิ่งกว่า Forza ซะอีก มาพูดถึงเรื่อง gameplay กันบ้างดีกว่านะครับ คือเหมือนในภาคนี้จะเป็นกึ่งๆเกมแนว Open World มีสถานที่ต่างๆให้สำรวจ แล้วก็มี photo mode ที่สามารถปรับแต่งได้อย่างละเอียดมากๆ เปิดโอกาสให้คนที่ชอบถ่ายรูปในเกมเนี่ยสามารถเอาภาพไปแชร์กับคนอื่นได้ด้วย คือถ้าดูแบบผ่านๆเนี่ยผมนึกว่าภาพจริงอะครับ จุดเด่นอีกอย่างของเกมภาคนี้คือตัวเลือกรถยนต์นะครับที่มีมาแบบหลากหลายมากๆเลย ตั้งแต่ยุคคลาสสิกไปยัน concept car ที่ยังไม่ผลิต แล้วก็ยังมีพวกรถพิเศษเฉพาะในเกมนี้อย่าง Lamborghini Vision จี ที ด้วย แถมรถแต่ละคันเนี่ยนะครับก็ยังสามารถตกแต่งภายในและภายนอกได้อย่างหลากหลายมากด้วย เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ผมอยากเล่นมากๆเลยถ้ามีโอกาส ซึ่งก็ไม่แน่นะครับว่าอาจจะลง พี ซี ด้วยตามที่มีข่าวลือออกมา โดยเกม Gran Turismo เซเว่น จะวางจำหน่ายวันที่ สี่ มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสอง สำหรับเครื่อง พี เอส โฟร์ กับ พี เอส ไฟว์ เรามาจบกันด้วยเกมที่หลายๆคนรอคอยกับการโชว์ตัวอย่างแรกของ God of War Ragnarok อันนี้ก็จะเป็นภาคต่อโดยตรงของ God of War ปี สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งเนื้อหาที่ผมจะพูดเกี่ยวกับเกมนี้ก็อาจจะเป็นการ spoil นะครับ เพราะงั้นถ้าใครยังไม่ได้เล่นเนี่ยผมแนะนำให้ข้ามไปก่อน คือดูจากในตัวอย่างแล้วเนี่ยเวลาเหมือนจะผ่านไปสักพักนะครับ เพราะว่า Atreus เนี่ยดูจะโตขึ้นพอสมควรเลย ในภาคนี้พ่อลูกคู่นี้ก็น่าจะถูกตามล่าโดยทอกับเฟรย่านะครับ พอดันไปฆ่าลูกเขาเนี่ย นอกจากนี้ก็จะมีตัวละครเก่าๆกลับมาอย่างบร็อกกับซินดรี รวมไปถึงตัวละครใหม่อย่างอังกอร์โบดา ดูริน และเทพสงครามของนอสอย่างเทีย ในด้านของ gameplay เนี่ยผมก็คิดว่าไม่ต่างจากภาคที่ผ่านมามากนัก แต่เครโทสกับอาร์เทรียสเนี่ยน่าจะมีความสามารถและท่าโจมตีใหม่ๆมากมาย อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบจากตัวอย่างนี้คือความหลากหลายและความแปลกใหม่ของศัตรูในภาคนี้คือดีขึ้นมากนะครับ ก็น่าจะช่วยให้ gameplay เนี่ยน่าสนใจขึ้นเยอะ อีกสิ่งน่าสนใจที่ได้รับการประกาศออกมาคือเกมภาคนี้นะครับจะสรุปเนื้อหาของตำนานนอร์ส คือผู้พัฒนาเขาบอกไว้นะครับว่าจะตั้งชื่อเกมว่า Ragnarok โดยไม่เกิด Ragnarok เนี่ยไม่ได้ ซึ่งผมก็คิดว่ามันแปลกเหมือนกันนึกว่าจะทำสามภาคซะอีก สิ่งหนึ่งที่หลายๆคนเข้าใจผิดคือเขาบอกว่าจบตำนานนอร์สนะครับไม่ใช่ทำเป็นภาคสุดท้าย ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าภาคใหม่เนี่ยจะไปที่ไหนต่อเห็นหลายคนก็เชียร์ไว้ว่าอยากให้ไปอียิปต์ โดย God of War Ragnarok คาดว่าจะวางจำหน่ายปลายปีนี้สำหรับเครื่อง พี เอส โฟร์ กับ พี เอส ไฟว์ ครับ แต่ดูจากสถานการณ์ไวรัสแล้วเนี่ยน่าจะโดนเลื่อนไปช่วงปีหน้าเลยครับ และนั่นคือข่าวทั้งหมดที่ผมอยากจะนำมาเสนอในสัปดาห์นี้ ช่วงเดือนนี้ผมก็อาจจะหายไปนานหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีกิจกรรมอย่างอื่นที่ผมต้องทำก่อนเพราะงั้นถ้าวิดีโอออกช้าหรือหายไปสักพักเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจ แต่ผมจะพยายามอัปโหลดพวก YouTube Short บ่อยขึ้นเนื่องจากได้รับเสียงตอบรับดีเกินคาดบวกกับมันไม่ใช้เวลามากเท่าไหร่ในการทำสำหรับวิดีโอนี้ผมก็อยากจะขอบคุณเหล่าสมาชิกทุกท่านรวมถึงคุณมาดีด้วยนะครับที่เพิ่งสมัครเป็นสมาชิกใหม่ คือสมาชิกทุกคนเนี่ยช่วย support รายการนี้ไว้ได้มากเลย ส่วนผู้ชมทั่วไปที่ยังไม่ค่อยสะดวกเนี่ยแค่ช่วยกันกดไลค์ก็ถือเป็นการสนับสนุนที่มากพอแล้วครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมก็ทิ้งคำถามไว้นะครับว่าท่านผู้ชมเล่นเกมสัปดาห์ละประมาณกี่ชั่วโมง และคำตอบที่ถูกเลือกก็คือ คุณ ดี จี ที วี กับคอมเมนต์ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์เพราะว่าเล่นระหว่างเรียนตอน แปดโมงครึ่งจนเลิกยังเล่นต่อถึง สองทุ่มแต่บางวันก็เล่นไม่กี่ชั่วโมงไม่ก็ไม่เล่นเลย เออแบบนี้ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมไม่แนะนำให้ทำเข้าใจว่าเรียนอยู่บ้านเนี่ยมันค่อนข้างน่าเบื่อแต่ว่าเรียนเรียนไปก่อนเถอะครับ อีกอย่างคือชั่วโมงการเล่นเนี่ยถือว่าเยอะเหมือนกันนะครับอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ คือเอาจริงๆนะครับมีผู้ชมหลายคนเนี่ยเล่นเกมแบบโคตร hardcore มากๆเลยแบบบอกว่าเล่นเป็นร้อยชั่วโมงต่อสัปดาห์จนผมสงสัยว่าบางคนเนี่ยคำนวณชั่วโมงผิดหรือเปล่า เอาจริงๆเลยผมว่าคนที่เกิน สามสิบถึงสี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์เนี่ยผมคิดว่าเริ่มเข้าขั้นไม่ดีต่อสุขภาพแล้วนะครับ คือการเล่นเกมนานๆเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาในตัวของมันเองแต่ถ้าไม่ขยับตัวบ้างเป็นช่วงๆเนี่ยอันนี้แหละครับอาจจะทำให้เกิดอันตรายถึงชีวิตได้ คือผมพูดจากประสบการณ์จริงที่เคยเจอมาเองเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเคยได้ยินข่าวเรื่องที่มีคนตายในร้านเกมมาบ้างใช่ไหมครับ คือหลายๆเคสในนั้นน่ะมันเกิดจากการนั่งนานเกินไปโดยไม่ขยับตัวเลยจนเลือดเนี่ยไหลเวียนไปเลี้ยงร่างกายบางส่วนน้อยอย่างเช่นบริเวณขา พอคนพวกนี้นะครับจะลุกไปเข้าห้องน้ำหรือไปกินข้าวหัวใจมันก็เกิดอาการปั๊มเลือดไม่ทันนะครับเนื่องจากท่าทางที่เปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดอาการหัวใจล้มเหลวได้ ผมก็ยังถือว่าโชคดีมากที่ผมลุกแล้วยังแค่ความดันตกเฉยๆหลังจากเล่น Death Stranding มาราธอนแปดชั่วโมงแต่ก็น่าจะเป็นเพราะว่าผมลุกไปกินข้าวกับนั่งพักบ้างไม่งั้นอาจจะมองเทงไปแล้วก็ได้ คือไม่ว่าคุณจะนั่งดูหนังอ่านหนังสือหรือนั่งทำงานเนี่ยก็อย่าลืมขยับตัวเป็นช่วงๆแล้วกันครับ จะว่าไปก็มีคอมเมนต์นึงนะครับของคุณแคทนาวิดบัตเตอร์ตอบได้โดนใจผมมากเลยเพราะว่าปัจจุบันผมก็ประมาณนี้เหมือนกัน สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้เอาเป็นท่านผู้ชมตื่นเต้นกับตัวอย่างเกมไหนมากที่สุดจากในงาน Showcase ครับ ทิ้งคำตอบไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ แต่ก็อย่าลืมใช้ แฮชแท็ก อี คิว ด้วยละกัน ผม Lockon Starfish ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
夜空に光る明け星、見えないほどに音速まで、真実はただ一つだけ。